ในโลกที่ท้องฟ้าไม่ได้เป็นเพียงพื้นที่ของนักบินอีกต่อไป เทคโนโลยีการบินไร้คนขับ หรือโดรนกำลังเปลี่ยนสนามรบ เปลี่ยนวิธีการโจมตี และเปลี่ยนวิธีการป้องกัน จากเครื่องมือถ่ายภาพและทำการเกษตร โดรนกลายเป็นอาวุธร้ายที่ทั้งเร็ว คล่องตัว และแทบไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า ความขัดแย้งในตะวันออกกลาง สงครามในยุโรปตะวันออก ได้พิสูจน์แล้วว่า โดรนสามารถเปลี่ยนผลการรบได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่นาที ไม่ว่าจะใช้โจมตีแบบแม่นยำ ลาดตระเวนลึกเข้าไปในเขตศัตรู หรือบุกพร้อมกันเป็นฝูง จนระบบป้องกันเดิมรับมือไม่ทัน ประเทศไทยอาจยังไม่เผชิญสงครามในรูปแบบเดียวกัน แต่สัญญาณเตือนกำลังใกล้เข้ามา การลักลอบขนสิ่งผิดกฎหมายทางพรมแดน การรบกวนระบบสนามบิน หรือการสอดแนมพื้นที่สำคัญ ล้วนเป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นแล้วจริง และนี่คือเหตุผลที่เทคโนโลยีจากไต้หวันกำลังได้รับความสนใจ TORN ระบบสกัดกั้นโดรนอัจฉริยะ ผลงานจากบริษัท Tron Future Tech ที่รวมความสามารถในการตรวจจับ รบกวน และทำลายภัยคุกคามไว้ในระบบเดียว หัวใจของระบบคือเรดาร์ T-Radar Pro ใช้เทคโนโลยี AESA น้ำหนักเพียงราว 15 กิโลกรัม แต่สามารถตรวจพบโดรนได้ไกลหลายกิโลเมตร ด้วยเทคนิค 4D Micro Doppler มันแยกแยะได้ว่าสิ่งที่อยู่บนฟ้าคือโดรน หรือเพียงนกที่บินผ่าน เมื่อพบเป้าหมาย ระบบจะใช้เครื่องรบกวนสัญญาณ ตัดการเชื่อมต่อระหว่างโดรนกับผู้ควบคุม รบกวนสัญญาณ GPS บังคับให้มันหยุดทำงาน หรือบินกลับจุดเริ่มต้น แต่ถ้าวิธีนี้ไม่สำเร็จ โดรนสกัด TORN จะถูกปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้า โดรนสกัดนี้ขับเคลื่อนด้วย AI สามารถคำนวณเส้นทางบินของเป้าหมาย และปรับกลยุทธ์การไล่ล่าแบบเรียลไทม์ อาวุธของมันปรับเปลี่ยนได้ ทั้งแบบทำลายด้วยแรงปะทะ หรือแบบดักจับเพื่อดึงลงมาโดยไม่ทำลายโครงสร้าง จุดเด่นของ TORN คือการทำงานแบบครบวงจร ตั้งแต่การตรวจจับจนถึงการสกัดกั้นในเวลาเพียงไม่กี่วินาที เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการป้องกันพื้นที่ที่ไม่อาจพลาดได้แม้เพียงครั้งเดียว แต่เช่นเดียวกับเทคโนโลยีทุกชนิด มันมีข้อจำกัด เวลาในการบินของโดรนสกัดจำกัดที่ราว 20-30 นาที สภาพอากาศเลวร้าย ลดประสิทธิภาพ และการใช้เครื่องรบกวนสัญญาณในพื้นที่พลเรือน ต้องควบคุมอย่างเคร่งครัด ต้นทุนเริ่มต้นก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณา สำหรับประเทศไทย ระบบนี้สามารถเสริมกำลังป้องกันชายแดน สนามบิน โรงไฟฟ้า หรือคลังน้ำมัน รวมถึงใช้คุ้มครองงานระดับนานาชาติที่มีบุคคลสำคัญเข้าร่วม TORN จึงไม่ใช่แค่เทคโนโลยีจากไต้หวัน แต่มันคือภาพสะท้อนของสงครามยุคใหม่ ที่ศัตรูอาจมีขนาดเท่าฝ่ามือ แต่สร้างผลกระทบได้มหาศาล คำถามคือ เราจะเตรียมพร้อมตั้งแต่วันนี้ หรือรอให้ภัยคุกคามมาถึง แล้วค่อยเริ่มต้น หากคุณมองว่าเพชฌฆาตโดรนควรเป็นส่วนหนึ่งของการป้องกันประเทศเรา กด subscribe ช่อง xStoriesTeller เพื่อติดตามเทคโนโลยีการทหารยุคใหม่ และกด Like and Share ให้เพื่อนๆได้เห็นว่า ภัยคุกคามจากท้องฟ้าไม่ได้อยู่ไกลตัว ความคิดเห็นของคุณอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง คอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณคิดว่าอย่างไรกับการนำ TORN มาใช้ในประเทศไทย